เปิดไพ่คำทำนายตรงเป๊ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อคุณแม่สุดสตรองแพทณปภาโพสต์ภาพครอบครัวในรอบหลายปีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งได้รับการปล่อยออกจากเรือนจำแล้ว เมื่อช่วงค่ำวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนจะพาน้องเรซซิ่งลูกชายไปพบกับคุณพ่อและถ่ายภาพร่วมเฟรมกันอบอุ่น พร้อมหน้าทำเอาแฟนๆ หลายคนแอบเชียร์ให้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง ล่าสุดแพทณปภาโพสต์คลิปเล่าก่อนหน้านี้ เคยเช็คดวงกับหมอดูชื่อดังสุดท้ายคำทำนายเกิดขึ้นจริง ตรงตามไพ่บอกแล้วว่า นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ฉันต้องเล่าเรื่องราวก็คือว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนมีการเช็คดวงเปิดไพ่กับ Fortune by มีเราเช็คดวงกันอยู่แล้ว โดยปกติเกือบทุกเดือนทุก2เดือน ซึ่งไพ่ครั้งล่าสุดที่ขึ้นมันขึ้น Ace of Cups ขึ้นราชาถือไม้เท้ามันขึ้นไพ่ Fortune วงกลมวงล้อแห่งโชคชะตาเรารู้สึกว่าไพ่ดีมาก เขาทำนายว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากราหูย้ายมันจะมีสิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้ว มันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น ตอนนี้มีสิ่งที่เรารอคอยและรอคอยมานานหลายปีไพ่ดีมาก เขาทำนายจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สิ่งที่น่ายินดีตอนนี้มีสิ่งเดียวที่เรารอคอยแล้วรอคอยมานานหลายปีแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว ตามที่ทุกคนได้เห็นข่าวก็คือสิ่งที่เรารอคอยมานานมันจบแล้ว ตอนนี้สิ่งใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นตามที่ไพ่บอกจริง ๆ มันก็คงจะมีความแบบที่เราจะต้องเรียนรู้เริ่มต้นใหม่กัน เกิดขึ้นอีกอยากจะบอกว่าฉันเลือกไม่ผิดที่เลือกไปเช็คดวงกับเธอ Fortune by มีมันเลิศอะแล้ว มันก็แป๊ะไพ่ขึ้นตามนั้นจริง ๆ แล้ว มันก็เกิดขึ้นตามที่ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้ ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันฉ่ำพร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆ ใต้คลิปดังกล่าวด้วยว่า เล่าให้ฟังอยากเล่ามากเธอ งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่เข้ามาร่วมคอมเมนต์กันสนั่น แถมแอบเห็นบางคนแสดงความเป็นห่วงพีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องคนปัจจุบันของสาวแพท ด้วยอาทิกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมแล้ว ใช่ไหมคะ ยินดีแล้ว ก็ดีใจกับแม่แพทย์ ด้วยนะคะเห็นข่าวเมื่อวานแล้ว ก็ดีใจแทนเหมือนกัน ดีใจกับครอบครัวเบนจริงๆค่ะแต่แม่แพทย์ อย่าทำให้พ่อพีเขาเสียใจนะเป็นห่วงแม่เจอคนที่ตามแม่ทำทุกอย่างให้หายอยากนะคะ ที่รอยสักใจคอไม่ดีแน่งานนี้ ยินดีด้วยนะคะแม่ยิ่งเห็นน้องเรสยิ้มแล้วดีต่อใจมากเลยค่ะ ขอให้สมหวังดังหวังนะเป็นครอบครัวที่น่ารักเหมือน นออบอุ่นตลอดไปนะคะ และอื่นๆ